ปากต่อปาก
สนับสนุนโดยคอลลาเคนโกพลัส ซี เค
มาเข้ามานี่กาแฟถ้ำนี้
อ๋อเฮ้ย
เป็นไง
แล้วบอยมี
เออ
หินยอกหินง้อยด้วย
เออเห็นหินยอกงอกหินย้อย
อ๋อเฮ้ยร้านนี้พี่บอยมาบ่อยไหม
ก็ก็ ก็มาอยู่ก่อนหน้านี้แต่เมื่อก่อนมันไม่มีแอร์นี่ใช่ไหม
มีค่ะ แต่ไม่ได้เปิดให้พี่ค่ะ
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยแรงมากเลย
เขาคือเขาอยู่ที่ลูกค้าด้วยเออ
ฮะ คือตอนนี้ก็คนเคารพทั้งวงการแหละแม้กระทั่งแม่ค้าขายกาแฟ
โอเคเอาจัดแบบที่เห็นบอกว่ามีแก้วบึ้มบึ้มแก้วบึ้มขนาดไหนพี่ยังไม่เคยเห็นเลย
เออ เดี๋ยวดูกันให้เขาทำไปก่อนเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
เออโอเค โอเค
ไปไปนี้
ไปที่โต๊ะไปที่โต๊ะ
ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะจะกลับมา มาแล้วจ้า
โอ้ยโอ้โห
มาแล้วแก้วใหญ่บึ้มมาก
อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแก้วใหญ่ขนาดนี้ เท่าไหร่วะเนี่ยพี่บอย
ให้ทาย
แปดสิบห้าบาทอะ
สามสิบห้าบาท
โทษนะโทษนะเขาว่างเหรอ
นะ เขาน่าจะว่าง
คือมาขายเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
สั่งอะไรนะ
ลินชี
ลิ้นจี่โซดา
yes
ก็อาจจะใช้ลิ้นจี่ปลอมเฮ้ย
เฮ้ย ถ้าพี่เขามาไม่ต้องเปิดแอร์เลย
<laughs> เขาแกล้งผมตลอดอยู่แล้วไม่เปิดแอร์
เฮ้ยสดชื่นถ้าจะมาที่เนี่ยต้องเข้าซอยอะไรเดินทางยังไง
อันเนี้ยมันเรียกว่าตลาดต้นไม้เลียบทางด่วนแล้วก็ชื่อว่าซอยซอยอะไรนะ
ซอยถี่ซอยยิกยิก
นี่ไม่ใช่ อ่าซอยประดิษฐ์มนูธรรม
ขอโทษนะใครอ่ะ
ฮะ แม่ค้าที่ไม่เปิดแอร์ให้พี่อะไร
อ๋อ
ประดิษฐ์มนูธรรมยี่สิบเจ็ด
เนี่ยหนูอยากถามตั้งนานแล้วคือการที่แบบมีภรรยาเป็นต่างชาติเวลาทะเลาะกันเปิดก่อนเจ๊
อ่า ไอ้
เออเวลาทะเลาะพี่เคยทะเลาะแบบแบบแรงแล้วมันคุยกันรู้เรื่องเหรอวะ
ก็ไม่คุยก็เดินหนีไง
ถ้าหนูเนี่ยมีสามีต่างชาตินะหนูจะไม่ทะเลาะเลย
อืม ทำไม
กูขี้เกียจเปิดดิก
<laughs>
แต่ว่าก็อยู่กันได้เพราะว่าที่จริงค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน
อยู่กันได้ ใช่
อ่าแต่อย่างนี้หนูต้องถามนี้หลายครอบครัวที่ให้ภรรยาเป็นคนดูแลเรื่องเงิน
อืม
พี่บอยเป็นหนึ่งในนั้นไหม
อืม พี่ไม่ไม่ไม่แต่พี่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัว
อ่า
คือพี่มีมีคุณแม่มีหลานมีภรรยาต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ก็เปิดบริษัทด้วยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าแยกกระเป๋ากันแต่ก็ดูแลคนทางบ้านพี่จะเป็นลักษณะนี้
อ่า ค่ะ อืม อ๋อ อ่า เวลาแยกกระเป๋าเนี่ยคือพี่บอยก็ให้เงินเดือนเมียเนี่ยตามปกติแหละถูกไหมแบบเออเป็นค่าใช้จ่ายของเขา
อืมอืม ก็บางทีก็ไม่ต้องถาม เรื่องในบ้าน
ขอโทษครับ
ปากดีนะเราเนี่ยเออปากต่อปาก
อ่ะ
เออ
แต่อย่างนี้คือหลังจากแต่งงานอ่ะจริงไหมที่บอกว่าโหหลายคนบอกพี่บอยรับงานแบบบ้าคลั่งมากพิธีกรเล่นละคร
เออ
ทำออนไลน์
รายการส่วนตัวแบดบอยอะไรเงี้ยทั้งหมดทั้งหมดเพราะว่าด้วยความที่เราก็มีหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้น
ทุกอย่าง เออใช่ อืม
แล้วเราก็คิดไปในอนาคตว่าวันหนึ่งถ้าเรามีเบบีเราก็ต้องมีเงินดูแลเขา
มีวางแผนไหมว่าเฮ้ยเราต้องช่วงนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอาพุ่งตรงนะพี่พยายามมาเกือบปีนึงแล้วยังไม่มาสักทีแล้วก็พี่ก็ถามว่ามันกดดันไหมตัวพี่ไม่กดดันเลย
อืม แต่เขาอะ
เขามีความกดดัน
จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกดดันถ้าเขาจะมาเดี๋ยวเขาจะมาเองคือของแบบนี้แปลกนะ
ใช่ ใช่ขอเถอะมาสักทีเถอะ
เคยคิดไหมว่าดวงเราอ่ะจะได้ภรรยาต่างชาติ
อืมไปคิดอะไรล่ะพูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเจอฝรั่งยังเดินหนีเลยอ่ะจะคิดว่าจะมีแฟนไม่เคย
ไม่กล้าคุยถูกป่ะ แล้วตอนจีบอ่ะ
อืม
พี่จีบยังไงอ่ะ
เผอิญว่าตอนที่เราคุยกันเราก็มีการใช้ภาษาอังกฤษแบบเบสิกและคำไหนที่เราไม่รู้เราก็เปิด
เออ
Google ดูนู่นนี่นั่นเขาความเข้าใจกันมันเกิดขึ้นไง
อืม
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
แล้วที่จริงต้องบอกว่าต่างชาติเนี่ยเขาชัดเจนด้วยเรื่องที่แบบว่าสมมติว่ายูชอบยูบอกมาเลยมันจะได้จบไปเลยเออความสัมพันธ์มันจะได้ชัดเจน
อืม อ่าอ่าอ่า นี่แหละไอ้ตรงเนี้ยก็ถือว่าดีตรงที่แบบว่าพอมีปัญหาอะไรกันนะคุยไปแล้วก็จบไปเลย
อืมทุกวันนี้ทำงานทำงานทำงานเนี่ยอยากรู้นะไอ้เงินทั้งหมดหรืออะไรเงี้ยเวลาใช้เวลาช็อปเนี่ยอยากรู้ว่าใครแบบช็อปเต็มที่ที่สุด คือแบบจ่ายจ่ายแบบไม่คิดอะแบบกูไม่คิดกูไม่คิด
<laughs> จะถามว่าไม่ไม่คิดเลยมันก็ก็ก็มีคิดนิดนึงนะแต่เป็นคนจ่ายง่ายกว่าเมียเขาเป็นคน
เออ
คิดก่อนซื้ออะ
ทำไมเราพูดดีอะกลัวเขา Google Translate เหรอ
ใช่เคยมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งพี่เดี๋ยวโอ้โหเวียนหัวมากเลย
เออ
ไปเที่ยวเวนิส
เอาจริงนะพูดจริงๆนะเหมือนเราอึดอัดเหมือนกันนะ
อืม อึดอัดเหมือนกัน ถามมาก็ตอบไปแค่นั้นแหละเออ
ได้ครับขอบคุณครับพี่
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้โมโหอะไรวันนั้นน่ะ
เออเออไม่ได้อึดอัดเนาะเออเออ
ไม่ได้อึดอัดอะไรไปเวนิสไปเที่ยวกันแล้วเวลามันน้อยอ่ะก็นั่งเรือจากเวนิสเนี่ยไปอีกเกาะหนึ่งเกาะนั้นมันก็สวยมากเลยเป็นตึกแบบมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะแล้วก็มีที่ช้อปปิ้ง
เออ อืม เออ
เราก็เดินสองคนผัวเมียเดิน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 ไปแล้วไปเจอร้านหนึ่ง
อืม
คุณเมียเขาไปเจอเสื้อเสื้อตัวหนึ่ง
เออ
ก็ดูอยู่นั่นน่ะดูนานมากเลยครึ่งชั่วโมงแล้วนี้เอาดีไม่เอาดีเอาดีไม่เอาดี
เออ ฮะ เออ วนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
สุดท้ายเดินออกนอกร้านแล้วก็เดินชมไปประมาณสิบห้านาทีโอเคเอาตัวนั้นก็ได้กูต้องเดินกลับมาซื้อ
อืม
นี้ สุดท้ายกูได้ที่เที่ยวเซี่ยวหนึ่งของเกาะ
เพราะว่าต้องวนกลับไป
ต้องไปวนกลับไปอีกและล่าสุดไปร้านกระเป๋าอยู่ร้านหนึ่งนี้
เราอึดอัดแหละ
ใช่เนี่ยเหมือนเมาส์เมียจริงๆนะ
เออ
ปีที่แล้วไปดูมาแล้วน่า
เออ
สองพันบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่แค่อันนี้ข้ามปีเลยเหรอ
ข้ามปี
เหรอ
ไปดูปีที่แล้วราคาเต็ม สองพัน บาทไม่กี่วันมาเนี้ย
เออเออเออ
ไปเห็นอีก
เออ
ลดเหลือเจ็ดร้อยนาง happy ซื้อกลับบ้านมาเจ็ดร้อยบาท
อยากได้มาปีนึงนะ สุดนะพี่บอย
ใช่แล้ว
อยู่ได้เมียดีมากนะ
ใช่ก็ถือว่าโชคดีที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้บ้าของแบรนด์เนมแต่เป็นคนที่แบบว่าอยากให้เออ
โอ้ เออ ไม่แต่หนูจะบอกว่าเฮ้ยอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ในการที่แบบมีภรรยาคนนี้เพราะเหมือนแบบเขาทำให้เรารู้รู้จักว่าเออว่ะเวลาเขาจะซื้อเขาก็คิดเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อเราก็ต้องคิด
คิดตอนนี้คิด
ถูกไหมเอาจริงๆเห็นพี่บอยมานานพี่บอยเป็นเป็นพี่ที่ที่เคารพเลยแล้วก็เอาจริงนะชีวิตตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ได้อะเพราะว่าพี่บอยพี่ตุ้ยคอยสอนคือสอนืการใช้ชีวิตอันนี้พูดจริงๆนะพูดจริงๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้
อ ม น่ารักมาก
ได้ฟังเรื่องราวอีกส่วนหนึ่งที่เราที่เป็นน้องอ่ะไม่ค่อยกล้าถามหรอกในเรื่องของภรรยาหรือการใช้ชีวิตคู่
อืม อืมแต่ก็ทีมงานก็อยากรู้อ่ะอืมก็เลยต้องทำตามทีมงานนะเนาะ
เออเออ เออที่จริงมีหลายเรื่องมากที่อยากถามพี่บอยเรื่องการดูแลตัวเองแต่เอาจริงๆจะไม่ได้เอาพี่มาเป็นแขกนะ
อ้าว
เพราะมีอีกคนนึงที่หนูเกริ่นไว้ว่าหล่อรวยเป็นดาราแถวหน้า
เออ เออ
นี่เขารออยู่นะ
อ้าวตกลงไม่ใช่ผมละ
ไม่ใช่
อ้าวตายแล้วนี่มารายการอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
งงไปหมด
คนนี้พอพอเดาได้ไหมมีมีความเพลย์บอยนิดๆชอบทำสวน
โอ้ยรู้เลย
มีคนเดียวบอกเลยมีคนเดียว
พี่โน่
วันนี้ขอบคุณพี่บอยด้วยคร
ขอบคุณมากขอบคุณนี้นะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ับ ครับเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะได้เจอหนุ่มหล่ออีกคนค่ะพี่นีโน่เมธานีค่ะการช็อปต้นไม้ของพี่โน่เนี่ยที่แพงที่สุดจ่ายเยอะที่สุดประมาณเท่าไหร่
ครับ
สองสามแสนก็เคยซื้อ
ฮะ